ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ฟันธง ราศีที่ในช่วงนี้มีเคราะห์ต้องระวังเรื่องไฟของมีค่าสูญหาย นั่นคือชาวราศีกุม มาดูกันค่ะว่า หมอลักษณ์จะทำนายดวงของชาวราศีกุมไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ดวงของชาวราศีกุม พยากรณ์ระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 เมษายน 2567 ชาวลัคนาราศีกุม จากนี้จนถึง 23 เมษายน ดาวอังคาร โคจรเจอดาวเสาร์ร่วมกันอยู่ในเรือนชะตาของชาวราศีกุม ช่วงนี้ต้องระวังฟืนไฟ อย่าเสียบปลั๊ก อย่าทำอะไรคาทิ้งเอาไว้ อันตรายต้องระวังการใช้น้ำร้อน ใช้ของมีคม ระวังโจรภัย อย่าประมาท เผลอเรอวางข้าวของมีค่า อาจสูญหายได้ค่ะ ชาวราศีกุมนั้นจะต้องระวังตั้งสติ คุณไม่ต้องกลัว เมื่อคุณรู้อย่างนี้แล้ว มันจะไม่เกิด เพราะคุณจะระวัง ชาวราศีกุมยังมีเรื่องดีที่จะบอกอีกเรื่อง ดาวศุกร์และดาวพุธได้ตำแหน่งดาวคู่ธาตุน้ำ โคจรอยู่ในเรือนธาตุน้ำ แล้วเป็นเรือนการเงิน จะโดดเด่น จังหวะนี้ ชาวราศีกุมจะมีโชคลาภ จะมีโอกาสดีๆ ได้เงินก้อนใหญ่ค่ะ มงคลเสริมดวงชะตา วันมหาสงกรานต์ปีนี้ ตรงกับวันที่ 13 เมษายน ควรหาโอกาสรดน้ำ สรงน้ำพระศักดิ์สิทธิ์ทั่วแผ่นดิน เพื่อให้เป็นมหามงคล ต้องหาน้ำอบคันธมาศ ปรุงตามสูตรโบราณ ผสมน้ำมนต์พิถีพิถันแล้ว อบร่ำด้วยเทียนหอม นำน้ำอบคันธมาศนี้ ผสมน้ำสรงน้ำพระที่บ้าน รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ และผสมน้ำอาบล้างอัปมงคล ลมเพลมพัด คุณไสย ล้างออกให้หมด เป็นมหามงคลเสริมบุญราศีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ควรไปกราบสักการะสรงน้ำพระปางนาคปรกที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศทั่วแผ่นดินที่วัดพระธาตุบางพวน จังหวัดหนองคาย ศักดิ์สิทธิ์มาก หลวงพ่อนาค อันศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดอุดรธานี พระปางนาคปรกที่วัดบ้านแด่น จังหวัดเชียงใหม่ หรือพระปางนาคปรกที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จธงชัยสร้างเอาไว้ ควรมีเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑติดตัว เป็นมหามงคล พ้นจากภัยนานาประการ และเปลี่ยนดวงจากร้ายให้กลายเป็นดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ